ช่วงลิซ่าพาตะลอน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับแก้มอีกแล้วนะคะ ในช่วงแก้มซ่าพาตะลอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แก้มก็ยังอยู่ที่นี่ค่ะ ที่ Chez Charlie สุขุมวิท 19 นะคะ อย่างที่เราคุยกันไว้แล้วก็สัญญากันไว้จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าวันนี้แก้มนะคะ แล้วก็พี่เอ๋นะคะ จะมาสาธิตวิธีการทำอาหารฝรั่งเศสแบบง่ายๆ ที่ทำให้คุณสาวๆสามารถทำได้เองที่บ้านค่ะ เดี๋ยววันนี้จะให้พี่เอ๋นะคะ สาธิตดูว่าจะมีเมนูอะไรมาแนะนำให้สาวๆกันวันนี้พี่เอ๋จะทำอะไรให้เราดูคะ
วันนี้ทำ cauliflower gratin นะคะหรือว่าดอกกระหล่ำอบนะคะ
ค่ะ อืม
เมนูนี้เนี่ยที่พี่เลือกใช้ดอกกระหล่ำเพราะว่า มันย่อยง่ายมีไฟเบอร์สูงแต่ท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะเปลี่ยนเป็นบรอกโคลี่มันฝรั่งหรือผักอะไรก็ได้ที่เราชอบ
ค่ะ อ๋อ อาจจะเป็นผักที่ตัวเองชอบแล้วก็จะเอามาดัดแปลงทำก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะน้ำซอสเราก็ทำเหมือนเดิมง่ายๆส่วนผักก็แล้วแต่ที่เราชอบอาจจะใส่เนื้อสัตว์ด้วยก็ได้ใส่เบคอนใส่
โอเค
เนื้อบดหรืออะไรก็ได้
แล้วแต่ความชอบเลยโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะคะ
นะคะแล้วแต่ความชอบ ค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาดูส่วนผสมในการทำกาแตงนะคะซึ่งส่วนหลักๆที่สำคัญแล้วก็คือจะเป็นในส่วนของโมเน่ซอสใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะเราเริ่มต้นจากเนยจืดนะคะ
ค่ะ
เราตักเนยจืดเป็นก้อนเพื่อละลายง่ายใส่ลงไปในหม้อแล้วก็เอาตะกร้อคน
ค่ะ ค่ะ อืม
คนจนเนยละลายแล้วเริ่มเดือด
ค่ะ
นิดๆแล้วก็
โดยใช้ไฟกลางใช่ไหมคะค่ะ
โดยใช้ไฟกลางๆค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ใส่ครั้งเดียวเลยนะคะ
แป้งสาลี
ใส่ลงไปปุ๊บก็ใช้ตะกร้อนี่คนคนคน
คนคนคนให้มันเข้ากันใช่ไหมคะ
ค่ะ พอแป้งเริ่มหนืด
ค่ะ
รู้สึกว่ามันเข้ากันเนยได้ดีแล้ว
เราจะดูยังไงได้บ้างคะว่ามันเริ่มเหนืดแล้วตอนนี้มันพอจะได้แล้วอะไร
คล้ายๆกับ กาว
นวลนวลอ๋อ
ค่ะนวลๆค่ะ
โอเค
แล้วจากหลังจากนั้นเราก็เริ่มใส่นมจืดนะคะ
นมจืดนะคะ
ใส่นมจืดลงไปเนี่ยเวลาใส่เราต้องค่อยๆใส่
อืม
ค่อยๆใส่เพื่อเพราะว่านมเราเย็นแต่ของในหม้อเราร้อน
ค่ะ อ๋อ
เราก็ค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็คน
ค่อยๆคนให้มันเข้ากัน
คนไปด้วยใส่ไปด้วยจนกระทั่งหมดแล้วก็ใส่แล้วก็คน
ค่ะ ค่ะ
พอคนคนจนกระทั่งแป้งสุก
ค่ะ
คำว่าแป้งสุกเราดูได้จากนมกับแป้งมันจะเริ่มข้น
อืม
เริ่มข้นพอเริ่มข้นปุ๊บแล้วเราหยุดดูพอมันเดือดปุ๊บออกมาครั้งเดียวจากนั้น
อ๋อเรียกว่าได้แล้ว
ปิดไฟเรียกว่าได้แล้วปิดไฟ
ค่ะ
พอปิดไฟเสร็จปุ๊บเรามาใส่ไข่แดงเราใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ
ค่ะ อ๋อก็คือแยกไข่แดงออกมา
ใส่ ใช่ค่ะใส่นอกเตาไม่ต้องเปิดไฟพอใส่ปุ๊บแล้วก็คนๆแล้วก็ปรุงเกลือพริกไทย
ค่ะ ปรุงเกลือพริกไทย
ค่ะใส่เกลือพริกไทยแล้วก็อันสุดท้ายที่ลืมไม่ได้คือ นัทเมกนะคะ
ค่ะ
เราก็จะขูดนัทเมก
ก็คือลูกจันทร์นั่นเอง
ใช่ค่ะขูดนัทเมกลงไปประมาณสักนิดหน่อยไม่เยอะเพื่อได้กลิ่น
พอให้มีกลิ่นหอมนะคะอ๋อ
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นพอได้โมเน่ซอสเสร็จปุ๊บก่อนที่เราจะราดลงบนดอกกระหล่ำที่เราลวกแล้ว
ค่ะ
ขอกรองสักนิดนึง กรองเพื่อเอา ให้ตัวซอสมัน
เศษ
นวลแล้วก็เนียน
นวล
พอเราราดซอสไปทั่วๆดอกกระหล่ำปุ๊บเราก็โรยด้วยชีส
ค่ะ ชีส
ค่ะโรยด้วย Gruyère ชีสตัวนี้นะคะ
ค่ะ
โรยให้ทั่วๆแล้วก็เข้าอบ
เพราะชีสตัวนี้เวลาออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาแล้วก็สีสันที่แบบว่ามีความเกรียมนิดๆใช่ไหมคะให้หน้าตาอาหารดูสวยขึ้นแล้วก็แถมยังรสชาติดีด้วยนะคะ
ด้วยไฟ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะน้ำซอสก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เราจะต้องทำยังไงต่อคะพี่เอ๋
อันนี้ก็เดี๋ยวพี่เอ๋จะปรุงรสอีกนิดนึงด้วยนัทเมกนะคะก็คือลูกจันทร์ค่ะ
ค่ะ ก็คือลูกจันทร์ อ๋อก็จะเป็นการทำให้ข้างล่างมัน
กรอง
smooth ขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แก้มได้กลิ่นใช่ไหมคะ
ได้กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ขูดพร้อมไว้นะคะ โรยข้างหน้าอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะตอนนี้ก็ครบเวลา 20 นาทีที่เราอบกาแตงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะออกมาดูว่ากาแตงเราหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
หน้าตาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ตอนนี้กลิ่นมาเลยนะคะหอมมากๆเลย
โอ้โห
แทนแทน
กำลังเดือดเลยนะคะเนี่ย สีได้เลยค่ะ
เป็นเดือดปุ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 ดเลยค่ะ แล้วก็จะมีสีเกรียมนิดๆนึงนะคะของชีสเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้พี่เอ๋บอกไว้ตอนแรกว่าถ้าเรามีชีสไว้ด้านหน้ามันก็จะได้ถึงสี นิดๆนะคะ
ค่ะ ข้างล่างก็ยังเป็นซอสโมเน่ที่เราใส่ลงไปในดอกกระหล่ำนะคะตอนนี้ถ้าตัดออกมาอร่อยพร้อมกับความร้อนเลยนะคะเนี่ย
ท่าทางจะร้อนระอุมากๆเลยยังไงแต่ว่าเกมอยากลองชิมมากเลยค่ะพี่เอ๋เดี๋ยว
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอลองแหวกนิดนึงเนาะ
ได้ค่ะ
Tu es tellement différent. Tu es perdu là parmi les gens. Je t'ai donné mon numéro. Tu ne m'as pas donné le tien.
แต่ร้อนมาก
J'aimerais bien retrouver. J'ai
ๆชิมได้แล้วเหรอ
สีสันดูโอเคนะคะ
สีสันโอเค รสชาติกลมกล่อมมากๆเลยค่ะไม่เค็มเกินแล้วก็ มีชีสอยู่บนผิวนะคะยืดๆหน่อยแล้วก็ข้างในก็จะเป็นเนื้อนุ่มๆเป็นครีมๆนุ่มๆนะคะแล้วก็ ตัวดอกกระหล่ำนะคะก็ กรอบ แล้วก็ไม่เละเกินไปกำลังดีเลยทานคู่กันอร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หอม เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมนูง่ายๆวันนี้นะคะที่พี่เอ๋นำมาสาธิตให้กับสาวๆได้ชมกันนะคะเรียกได้ว่าทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยเนาะและสำหรับใครนะคะที่ ไม่อยากจะทำที่บ้านก็สามารถมาทานได้ที่นี่นะคะที่ Chez Charlie แต่ว่าเมนูของที่นี่นะคะอย่างพี่เอ๋บอกว่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะถ้าใครอยากจะมีเมนูในใจอยากจะทานก็สามารถโทรมา
ค่ะ โทรมาจองล่วงหน้าได้ค่ะ
ก่อนก็ได้เบอร์อะไรดีคะ ค่ะ
02-255-5803 นะคะแล้วก็
ค่ะก็สามารถโทรมาบอกได้
ค่ะ
เนาะโอเคแล้วที่ร้าน Chez Charlie ที่นี่เขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เชชลีเราเปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดเปิด8โมงครึ่งถึง3ทุ่มค่ะ
เรียกได้ว่าทานอาหารเช้าก็ได้เที่ยงก็ได้แล้วก็เย็นก็ได้เรียกได้ว่าทำทุกวันเลยอยากจะมาวันไหนก็ได้หมดเลย
ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะโอเคค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะกับแก้มซ่าพาตะลอนในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
Je t'ai vu danser autour de la piste.
ช่วงลิซ่าอัปเดต
สวัสดีค่ะสาวๆลิซ่าวันนี้น้องลิซ่ามีกิจกรรมดีๆมาฝากด้วยนะคะ จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ ใครชอบถ่ายรูปห้ามพลาดกับแคมเปญประชัน 13 Act สุดจี๊ดกับคริสหอวัง ส่งรูปถ่ายที่คิดว่าเหมือนคริสที่สุดเอาไปเลย voucher ที่พักอเวสวนสวรรค์เชียงใหม่ 6 รางวัล และ Nova Hotel and Spa พัทยา ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ lisaguru.com นะคะ กิจกรรมดีๆ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ วันนี้น้องลิซ่ายังมีภาพบรรยากาศในงาน The Hair Festival of Thailand ครั้งที่ 1 Live Music by คาราบาวของสมาคมเสริมสวยแห่งประเทศไทยมาฝากกัน ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา สมาคมเสริมสวยแห่งประเทศไทยร่วมกับนิตยสารลิซ่าจัดกิจกรรม The Hair Festival of Thailand ครั้งที่ 1 ที่รวบรวมช่างตัดผม และผลิตภัณฑ์บำรุงผมชั้นนำมาร่วมจัดบูธกิจกรรม แนะนำการดูแลผมให้กับผู้เข้าชม อีกทั้งยังมี hair show จากแชมป์ผมนานาชาติ จากสมาคมและโรงเรียนเสริมสวยนิรันดร์รัตน์ค่ะ นอกจากนี้เรายังเจอแฟนๆ ของนิตยสาร Lisa Weekly ของเราอีกด้วยนะคะ ลองไปฟังความรู้สึกของสาวๆ เหล่านี้กันค่ะ ว่ารู้สึกอย่างไรกับลิซ่ากันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ก็สำหรับนิตยสารลิซ่านะคะ จริงๆ แล้วเป็นแฟนมาตั้งนานแล้ว แล้วก็อ่านตลอดปกติ เวลาเปิดดูก็จะมีเคล็ดลับต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะบางทีเปิดไปดูเรื่องดวงก็สนุกมากๆเลยค่ะ
ค่ะสำหรับลิซ่า Magazine นะคะก็ค่อนข้างจะเป็น magazine ของผู้หญิงเนาะที่อยู่คู่กับผู้หญิงกันมา แล้วก็มีทิปต่างๆ มีการแต่งหน้ามีเสื้อผ้าหน้าผมที่ค่อนข้างพร้อมอะค่ะ
สำหรับนิตยสารลิซ่านะคะโอ้โหเป็นที่ประทับใจของแฟนคลับหรือว่าเป็นที่ประทับใจของวัยรุ่นมากๆนะคะโดยเฉพาะความงาม
และมาปิดท้ายกันด้วยคอนเสิร์ตจากคาราบาวที่ขนเอาความมันมาฝากคุณผู้ชมจะมันขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ มาถึงช่วงคำถามประจำสัปดาห์กันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ถามว่าเมนูที่แก้มซ่าพาไปทำชื่อว่าอะไรค่ะ เมื่อทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งมาทาง SMS พิมพ์คำว่าทีวีตามด้วยคำตอบ ส่งมาที่เบอร์ 4554525 ค่ะ รับไปเลยค่ะกางเกงขาสั้นรับลมร้อนมูลค่า 250 บาทเลยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ น้องลิซ่าขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่กระแตและ LisaGuru TV สรรหามาฝากคุณสาวๆนั่นเองค่ะ หวังว่าคงจะถูกใจกันนะคะ คุณสาวๆที่อยากติดตามรายการของเราย้อนหลังนะคะ คลิกเข้าไปได้เลยที่ www.lisaguru.com ค่ะ หรือว่าจะคลิกเข้าไปที่ www.mangotv.tv ก็ได้ค่ะ และอย่าลืมค่ะว่าเรามีช่องทางในการพูดคุยกันด้วยนะคะกับ SMS ค่ะ เพียงพิมพ์คำติชมนะคะ หรือว่าคำแนะนำของคุณผู้ชม แล้วส่งมาได้เลยที่ที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาของกระแตแล้วนะคะ กลับมาเจอกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับ Lisa Guru TV 9:30 นวันอาทิตย์ทาง Mango TV แห่งนี้นะคะ เพราะว่ารายการของเราจะทำให้คุณสาวๆ สวยสนุกอิสระแล้วก็เลือกได้ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ